วันนี้เป็นเด็กหลังเวทีอีกแล้วนะคะ วันนี้มาดูคอนเสิร์ตอยู่ที่วัดกับตะพังที่ปทุมธานีนะคะ เป็นงานวัดทำบุญ ซึ่งจัดใหญ่มากเลย มีอาหาร มีการขายสินค้าต่างๆ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปเดินเที่ยวงานวัดด้วยกัน งานนี้นะคะอยู่หลังเวทีเขากำลังจะจัดตั้งเวทีคอนเสิร์ตกันนะคะ นี่อันนี้ด้านหลังไฟอันนี้ช่วงเย็นนะคะ นี่ค่ะเป็นเด็กหลังเวทีคอนเสิร์ต ตรงนี้ นี่คือบรรยากาศหลังเวทีคอนเสิร์ตนะคะ รถลา เดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไปจะพาทุกคนไปดูหน้าเวทีคอนเสิร์ต อันนี้เรามาดูทีมงาน set up ทำลองเครื่องเสียงนี่ค่ะ สังเกตรู้สึกว่าคนจะเยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะ มีชิงช้าสวรรค์ด้วย มีของเล่นด้วยวันนี้มาเฝ้าอยู่หลังเวทีอีกแล้ว อืมเพื่อที่จะมาดูคอนเสิร์ตคาราบาว ตอนนี้อยู่ปทุมธานีนะคะใกล้ๆกรุงเทพ ร้อนมากเลย ดูอากาศร้อนมากเลย น้ำมันเยิ้มเลย แต่ขี้เกียจออกไปข้างนอกเขาทำงานกันอยู่ ก็เลยนั่งรออยู่ในรถ อยากอาบน้ำจัง อืม แอบดูผู้ชาย นี่คือรถจอดเพียบเลย คิดว่างานวันนี้ใหญ่มาก มาดูบรรยากาศนะคะ เรามาเป็นเด็กคาวบอย ขนเครื่องดนตรี วันนี้มีลิเกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูลิเกภาคกลาง แล้วก็งานวันนี้รู้สึกว่าพี่เสกกับครอบครัวเสกโลโซกับครอบครัวเป็นเจ้าภาพ ใหญ่ด้วยนะคะ เห็นป้าย ยังใหญ่เลย เดี๋ยวไปเที่ยวดูงานวัดจะพา ชมมีคลิปพาไปเดินดูข้าวของที่ขายขนมอาหารการกิน เห็นตั้งเยอะมาก คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันนะคะ อืม หน้ามันเยิ้มเลย ทุกคน